สวัสดีครับวันนี้จะพาดูบรรยากาศถนน คลองน้ำไหลครับเนี่ยครับ บ้านไปที่ทำงาน ถนนวิวบรรยากาศวิวสวยๆวันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ ตกหรือเปล่า ขวามือปั๊มปตท รถประมาณห้านาที ก็จะถึงที่ทำงานครับ โดยประมาณ เพื่อติดไฟแดง ซ้ายมือก็จะเป็นธกสแล้วก็การไฟฟ้านะครับธกสแล้วไฟฟ้า แล้วก็มีร้านค้า ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนวรรณวัฒน์ศึกษานะครับโรงเรียนประถม โรงเรียนเอกชนนะครับโรงเรียนวรรณวัฒน์ศึกษา เด็กเยอะนะครับที่นี่ นี่ครับ ขวามือก็จะเป็นนี่ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอดไว้แอดไว้คลองลาน เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ครับร้านอาหารแนะนำเลยวันดีโภชนา ชายสี่มีเกี๊ยว ข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยกคลองน้ำไหลนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็เข้าไปที่ว่าการอำเภอนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปทางวังตะเคียนนะครับ ไปวังตะเคียน สองข้างทางก็จะเป็นตลาดนะครับเป็นเซเว่นเป็นบิ๊กซีมินินะครับตลาดสดร่วมมิตรนะครับทางซ้ายมือเนี่ย ก็จะมีรีสอร์ทนะครับมีรีสอร์ท ซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้านะครับเป็นตลาดนัดเย็นวันจันทร์วัน ศุกร์นะครับ แล้วก็จะมีร้านขายไก่ย่างขายของอีกเยอะแยะเลย คนเยอะนะครับไก่ย่างตอนเช้าๆจะมีโรงแรม มีรีสอร์ท ที่พักเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านรุ่งนภาเซ็นเตอร์ แฮงเอาหมูกระทะย่างเนย ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนคลองลานวิทยาทางซ้ายมือนะครับ ตรงข้ามฝั่งขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลคลองลานครับอันนี้เราอยู่ที่ตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ พาทุกท่านมารีวิวถนนสวยๆครับเดี๋ยวก็ถึงที่ทำงานแล้วครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับ ถึงที่ทำงานแล้ว สวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ